ทีนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาติดตามพฤติกรรมของสาวประเภท 2 ที่ชื่อว่าแอลดาอายุประมาณ 30 ปีนะครับซึ่งเธอมีพฤติกรรมสุดแสบเลยทีเดียวนะครับคอยที่จะหลอกชาวต่างชาติอยู่เสมอนะครับคุณผู้ชม ซึ่งพฤติกรรมของเธอเนี่ยก็แน่นอนจะมีการพูดคุยกันผ่านทางแอปพลิเคชันหาคู่
อืม
หลังจากนั้นก็จะมีการนัดพบกันอย่างเหยื่อรายนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นชาวเดนมาร์กคือต้องบอกว่าอายุมากเลยทีเดียว
อืม ครับ
อายุเกือบ 80 ปีแล้วนะสำหรับชายคนนี้นี่นะครับซึ่งหลังจากที่ได้มีการนัดพบกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันมากถึง
อืม ครับ
5 ครั้ง
อืม
นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเธออ้างว่าเธอเนี่ยไม่ได้รับเงินทิปเลยนะครับก็คือ
อืม
ไม่มีการให้ทิปเธอเธอก็เลยไม่พอใจ
คือเป็นการคุยกันเออหรือคุยกันเพราะว่าเสนอตัวเองว่าต้องแบบว่าได้เงินหรือเปล่า
น่าจะประมาณนั้นเธอก็เลยไม่พอใจนะครับแล้วก็มีครั้งหนึ่งในช่วงที่นะครับจังหวะชาวต่างชาติคนนี้นะครับเผลอหลับไปเธอก็เลยกวาดทรัพย์สินนะครับไปได้ประมาณกว่า
อืม อ่ะ อืม
40,000 บาทนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเธอยังส่งข้อความมาแบล็คเมลในเชิงข่มขู่ถ้าเกิดว่านะครับไม่ยอมให้เงินอีกประมาณกว่า
อืม
35,000 บาทเธอจะมีการแฉเรื่องของรสนิยมทางเพศแต่ว่าชาวเดนมาร์กคนนี้ไม่ยอมนะครับแล้วก็ไม่กลัวด้วยก็เลยแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในที่สุดครับ
ครับ อืม ครับ
เนี่ยฮะเป็นพฤติกรรมของแอลดานะครับหรือว่าชื่อจริงก็คือนายสิทธิ์เป็นสาวประเภท 2 อายุ 30 ปีนะครับอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเข้าใจว่าน่าจะเป็นจุดที่มีการนัดพบกันนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่คุยกันแล้วนะครับผ่านทางแอปพลิเคชันหาคู่หรือจะเรียกว่าแอปพลิเคชันหาเพื่อนเนี่ยฮะอีกคนหนึ่งก็คือเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชาวเดนมาร์กอายุ 78 ปีนี่นะครับคุณผู้ชมคือทางตำรวจสืบสวนตำรวจนครบาลได้มีการบุกจับนะครับแอลดาหรือว่านายสิทธิ์นะครับหลังจากออกมาจากห้องน้ำในห้องพักแห่งหนึ่งในบริเวณซอยอินทามระ 37 แขวงดินแดนเขตดินแดงกรุงเทพมหานครคือรวบตัวได้บริเวณหน้าห้องน้ำนะครับตามหมายจับศาลอาญาในข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนข้อหาใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบสืบเนื่องมาจากมีนักท่องเที่ยวชาวเดนมาร์กได้เข้าแจ้งความหลังจากรู้จักกับนายสิทธิ์ผ่านทางแอปพลิเคชันหาคู่เมื่อวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นก็มีการนัดพบกันที่โรงแรมชื่อดังย่านสุขุมวิทแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็ในช่วงที่ผู้เสียหายเผลอหลับไปผู้ต้องหาก็คือแอลด้าเนี่ยก็อาศัยจังหวะดังกล่าวลงมือกวาดทรัพย์สินของผู้เสียหายไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือเงินสดบัตรเครดิตมูลค่ารวมกว่า 40,000 บาทนะครับตื่นมาเหลือเพียงเสื้อผ้าไว้ให้ดูต่างหน้าเท่านั้นซ้ำยังมีการส่งข้อความมารีดไถเงินอีกกว่า 35,000 บาท เพื่อที่จะแบล็คเมลข่มขู่แล้วก็อ้างว่าจะแฉเกี่ยวกับรสนิยมทางเพศ แต่ว่าผู้เสียหายก็ไม่กลัว แล้วก็มีการแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเองครับ โดยผู้ต้องหายอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ ให้การว่าเธอเนี่ยเป็นสาวประเภท 2 ยังไม่ได้มีการแปลงเพศ แล้วก็มีการนัดหลับนอนกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นประจำนะครับสำหรับผู้ต้องหารายนี้รู้จักกันเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันถึง 5 ครั้งมาแล้วนะครับ เธอไม่พอใจ
อืม
อ้างว่านะครับไม่ให้ทิปเธอ เธอก็เลยขโมยทรัพย์สินดังกล่าว
ครับ
ขณะที่พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีนะครับ ท่านก็ได้มีการพูดคุย แล้วก็ได้มีการซักถามด้วยตัวท่านเองเลยทีเดียวครับ
ครับ
แล้วก่อเหตุมาแล้วกี่ครั้ง
ครั้งแรกเลยค่ะ
เอ้าทำไม ครั้งแรกถึงกล้า
คือหนูเป็นแบบเหมือนกินเหล้าอะค่ะแล้วมีอารมณ์เมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ช่วงเวลานั้นก็คือแบบเหมือนภาพมันแบบ อารมณ์ชั่ววูบอะค่ะ
รู้จัก ผู้เสียหายเขาชาวอะไร
ไม่ได้รู้จักสนิทขนาดนั้นแค่วันเดียวค่ะรู้จักแค่วันเดียว
เขาชื่ออะไร
จำชื่อไม่ได้ชื่อโอเล่ค่ะ
คนประเทศอะไร
ชื่อไม่รู้ประเทศด้วยค่ะ ค่ะ ต้องขอโทษนะคะที่เสื่อมเสียกับประเทศชาติ และหากเป็นไปได้ก็คือไม่ได้อยากทำเรื่องอย่างนี้เลยค่ะ ส่วนใครที่คิดไม่ดีหรือทำอะไรกับ คนต่างชาติก็ขอให้ระวังหรืออย่าคิดเลยนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ดีกับ แก่ตัวเองเลยค่ะแค่อารมณ์ชั่ววูบณตอนที่เกิดเหตุมันแค่ชั่ววูบจริงๆค่ะมันไม่ทันคิดถึงภายภาคหน้าหรือกับประเทศชาติเลย ณตอนนี้ก็คือต้องขอโทษจริงๆจากใจจากการกระทำที่ตัวเองทำผิดไปเลยค่ะต้องขอโทษจริงๆแล้วอยากจะเตือนให้ชาวต่างชาติ ให้ระวังอย่าแบบไว้ใจใครมาก มากกว่าที่ตัวเองรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่คืนเดียวอย่าไว้ใจเลยทรัพย์สินของคุณคือมีค่าต้องเก็บไว้ในตู้เซฟหรือฝากไว้กับโรงแรม แค่นั้นค่ะขอโทษจริงๆค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ
คุณเอเจอผู้ต้องหายัง
นะครับเห็นเขาแป๊บหนึ่งแต่ว่าเขาใส่แมสอยู่
ยังใส่แมสอยู่เห็นคร่าวๆนี่ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าจากหน่วยก้านลักษณะท่าทางค่อนข้างแมทกับทางกล้อง
ใช่นะ
CCTV ที่บันทึกภาพไว้
ก็ไม่ใช่แค่ความเสียหายกับโรงแรม
ครับ
ความเสียหายกับการท่องเที่ยว
ครับ
เสียหายกับประเทศเลย
จริง
เพราะว่าผู้เสียหายเป็นชาวต่างชาติใช่ไหมครับ
ใช่